เราไม่ชอบอะไรบางอย่างเอามากๆนะ นอกจากจะใช้คำว่าสุกิจาไนหรือสุกิจาอาริมาเซนเราสามารถใช้คำว่าคิไลคิไลได้ด้วยนะคะคิไลเนี่ยจะแปลว่าไม่ชอบก็ได้ หรือแปลว่าเกลียดก็ได้นะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยจะหนักไปทางเกลียดมากกว่านะคิไล นะคะคิแล้วก็ตัวละแล้วก็ตัวอิใช่ไหมคะ มันลงท้ายด้วยพยัญชนะเสียงอิก็จริงค่ะ แต่คำนี้เนี่ยไม่ใช่คำคุณศัพท์อินะ แต่มันเป็นคำคุณศัพท์นะ มาดูตัวอย่างการใช้กันบ้างดีกว่าเนาะ สมมุติเราต้องการจะบอกว่าฉันไม่ชอบเขามากๆเลยอะไม่ชอบเขาก็คือเขาที่เป็นผู้ชายอะฉันไม่ชอบเขาเลยเนี่ยคาเรก็คิไล คาเรก็คิไลฉันไม่ชอบเขาเอามากๆเลยแบบไม่ชอบเอามากๆเลยนะ หรือว่าเกลียดก็ว่าได้คาเรก็คิไลคาเรก็คิไลถ้าจะทำให้เป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปค่ะคาเรก็คิไลเดส คาเรก็คิไลเดสหรือถ้าเราต้องการจะบอกว่าฉันอะไม่ชอบคนขี้โกหก เกลียดคนขี้โกหกอุโซซึกิก็คิไลอุโซซึกิแปลว่าคนขี้โกหกนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าคิไลก็แปลว่าเกลียดหรือแปลว่าไม่ชอบเอามากๆเนาะ อุโซซึกิก็คิไลหรือถ้าต้องการจะทำเป็นรูปสุภาพก็เหมือนเดิมค่ะอุโซซึกิก็คิไลเดส อุโซซึกิก็คิไลเดสฉันไม่ชอบคนขี้โกหกเอามากๆ ฉันเกลียดคนขี้โกหก หรือสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบการกินผักเอามากๆนะ หรือเกลียดผักเอามากๆเนี่ย ก็สามารถพูดได้เลยว่ายาไซก็คิไลคำว่ายาไซ ยาไซแปลว่าผักนั่นเองค่ะ ผักยาไซก็คิไลฉันไม่ชอบผักเอามากๆ ฉันเกลียดการกินผักนั่นเอง ถ้าทำเป็นรูปสุภาพก็ยาไซก็คิไลเดส ยาไซก็คิไลเดสหรือถ้าเราต้องการจะถามใครว่ามีของกินอะไรที่เธอไม่ชอบหรือเปล่า มีของกินอะไรที่เธอไม่ชอบหรือเปล่าคิไลนะทาเบโมโนะกะอาริมัสกะ คิไลนะทาเบโมโนะกะอาริมัสกะมีของกินอะไรที่คุณไม่ชอบหรือเปล่าคะ มีของกินอะไรที่คุณไม่ชอบหรือเปล่าครับคิไลแปลว่าไม่ชอบเอามากๆ หรือแปลว่าเกลียดเนาะ ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะ ดังนั้นคำคุณศัพท์นะเนี่ย ถ้าจะเอามาวางขยายคำนามนะ ก็จะต้องใส่ตัวอักษรนะให้มันด้วยนะ ดังนั้นคำว่าของกินที่คุณไม่ชอบก็เลยได้เป็น คิไลนะทาเบโมโนะก็คือของกินที่คุณไม่ชอบหรือของกินที่คุณเกลียดคิไลนะทาเบโมโนะทาเบโมโนะแปลว่าของกินเป็นคำนามนะคะคิไลนะทาเบโมโนะของกินที่คุณไม่ชอบอะ อาริมัสกะอาริมัสกะก็คือมีไหมคะคิไลนะทาเบโมโนะกะอาริมัสกะของกินที่คุณไม่ชอบอะมีไหมคะ ถ้าจะถามเป็นรูปกันเองที่ใช้พูดกับเพื่อนแฟนคนสนิทก็สามารถพูดรูปกันเองได้ว่าคิไลนะทาเบโมโนะอารุคิไลนะทาเบโมโนะอารุของกินที่เธอไม่ชอบอะมีหรือเปล่า หรือจะมีคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะ เขาจะชอบใช้คำว่าสุกิคิไล สุกิคิไลก็คือเอ่อสิ่งที่เธอชอบแล้วก็สิ่งที่เธอไม่ชอบนะคะ เวลาเขาต้องการจะถามว่ามีของกินอะไรที่เธอชอบหรือเธอไม่ชอบหรือเปล่าเนี่ย เขาจะถามด้วยรูปประโยคว่า食べ物の好き嫌いがありますか食べ物แปลว่าของกินซึ่งเป็นคำนามนะคะสุกิคิไลสุกิคิไลเมื่อเอาคำว่าสุกิกับคำว่าคิไลมารวมกันเนี่ยมันจะเป็นคำนามนะแปลว่าสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบคิไลนะคะดังนั้นก็เลยใช้คำช่วยโนะมาขยายคำว่าทาเบโมโนะแล้วก็คำว่าสุกิคิไลทาเบโมโนะโนสุกิคิไลกะอาริมัสกะมีของกินที่เธอชอบแล้วก็ไม่ชอบไหมนะคะเขาต้องการจะถามเราว่าเออเราเลือกกินหรือเปล่านั่นเองนะหรือในกรณีที่รู้กันอยู่แล้วว่าเราพูดถึงของกินเนี่ยเขาก็จะถามโดยละคำว่าทาเบโมโนะนะคะก็ถามสั้นๆเลยว่าสุกิคิไลกะอาริมัสกะนะคะมีของกินที่เธอชอบหรือเธอไม่ชอบหรือเปล่าแต่ถ้าถามเป็นรูปกันเองนะคะก็สามารถถามได้ว่าสุกิคิไลอารุสุกิคิไลอารุมีของกินอะไรที่เธอชอบหรือเธอไม่ชอบหรือเปล่าและนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะการพูดในกรณีที่เราต้องการจะบอกว่าเราไม่ชอบอะไรเอามากๆไม่ชอบอะไรเกลียดอะไรเนี่ยก็สามารถใช้คำว่าคิไลได้แต่ความหมายของคำว่าคิไลเนี่ยจะหนักไปทางเกลียดหรือว่าแบบไม่ชอบเอามากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นโดยเน้นนะคะฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดนะคะตอนนี้ก็มีหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นมาแนะนำนะซึ่งในหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างสถานการณ์หลายๆสถานการณ์นะที่จำเป็นต้องใช้จริงมาให้ก็ให้คุณสามารถที่จะเอาไปฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดฝึกใช้จริงได้เลยไม่ว่าคุณต้องการจะเอาไปพูดกับเพื่อนคนญี่ปุ่นแฟนคนญี่ปุ่นหรือว่าเจ้านายหรือว่าคนญี่ปุ่นที่คุณยังไม่สนิทเนี่ยก็สามารถที่จะนำตัวอย่างสถานการณ์ในหนังสือเสียงเนี่ยไปใช้ได้ถูกต้องตามสถานการณ์เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเวลาพูดกับเพื่อนแฟนหรือว่าพูดกับคนที่ไม่สนิทพูดกับเจ้านายเนี่ยก็จะใช้ภาษาญี่ปุ่นคนละแบบกันเนาะดังนั้นในหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยก็จะมีให้คุณฝึกทั้งภาษาญี่ปุ่นที่เป็นรูปกันเองแล้วก็รูปสุภาพสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยพิเศษให้ไปเลยเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ด้านล่างหรือ inbox มาก็ได้ค่ะวันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเนบ๊ายบาย